อีกหนึ่งความหวังของคนไทย วัคซีนใบยาหนึ่งในวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า พัฒนาจากนักวิจัยไทยจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เตรียมทดสอบในมนุษย์ระยะแรกกันยายนนี้ คาดเปิดรับอาสาสิงหาคม นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยผ่านเฟซบุ๊กถึงความคืบหน้าของวัคซีนใบยา หนึ่งในวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยนักวิจัยคนไทย จากบริษัทใบยาโฟโตฟาร์ม จำกัด คณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยจะเริ่มทดสอบในมนุษย์ระยะแรกในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะนี้มีโรงงานพร้อมผลิตวัคซีนดังกล่าวแล้ว โดยทีมวิจัยจะส่งแบบโรงงานให้ทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาตรวจสอบคุณภาพโรงงาน ซึ่งคาดว่าจะเริ่มผลิตวัคซีนได้ในอีก สองถึงสาม สัปดาห์ และจะเปิดรับอาสาสมัครอย่างเป็นทางการในเดือนสิงหาคมนี้ ประมาณ หนึ่งร้อย คน ที่มีสุขภาพแข็งแรง อายุระหว่าง สิบแปดถึงสิบห้า ปี และ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า ปี หากวัคซีนใบยาผ่านการทดสอบตามกระบวนการเรียบร้อยแล้ว คาดว่าจะสามารถผลิตให้คนไทยได้ใช้กันในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยประชาชนจะรับการฉีดวัคซีนจำนวน สอง เข็ม เว้นระยะห่างระหว่างเข็มที่หนึ่งและเข็มสองเป็นเวลา สาม สัปดาห์ และจะจำหน่ายในราคาต้นทุนประมาณเข็มละไม่เกิน สามร้อยถึงห้าร้อย บาท ทั้งนี้วัคซีนใบยาผลิตจากโปรตีนพืชใบยาสูบที่เรียกว่าโปรตีนซับยูนิตวัคซีน เป็นเทคโนโลยีเดียวกันกับที่โรงงานอุตสาหกรรมยาหลายแห่งทั่วโลกใช้ เช่น สหรัฐอเมริกา แคนาดา เยอรมนี เกาหลี ญี่ปุ่น เป็นต้น โดยผลิตวัคซีนไวรัสตับอักเสบบีและวัคซีนมะเร็งปากมดลูกที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน อ้างอิงข้อมูลจากศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑา หัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ระบุถึงผลการทดสอบวัคซีนใบยาในสัตว์ อย่างลิงและหนูว่า วัคซีนใบยาได้ผ่านการทดสอบในลิงและหนู ด้วยการฉีด สอง เข็มห่างกัน สาม สัปดาห์ ผลการทดสอบปรากฏว่าลิงมีความปลอดภัย และไม่เกิดผลข้างเคียงใดๆ ผลเลือดในลิงที่ใช้ทดลองมีค่าเอนไซม์ตับปกติ อีกทั้งจำนวนเม็ดเลือดแดงและเม็ดเลือดขาวอยู่ในเกณฑ์ปกติ นอกจากนี้เมื่อนำเปปไทด์ไปกระตุ้นเซลล์ของลิงพบว่ามีการกระตุ้นทีเซลล์ได้ดี ซึ่งนับว่าการทดลองดังกล่าวประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ สำหรับการผลิตวัคซีนที่ใช้พืชสามารถผลิตเป็นจำนวนครั้งละมากๆได้ และสามารถยกระดับจากการผลิตวัคซีนในห้องทดลอง มาเป็นผลิตวัคซีนระดับอุตสาหกรรมได้ทันที ขณะที่การผลิตวัคซีนจากใบยาสูบนี้สามารถผลิตได้ประมาณ หนึ่งหมื่น โดสต่อวัน ในห้องทดลองขนาดเล็กเท่านั้น จึงนับเป็นอีกหนึ่งทางเลือก